คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นเพียงแนวทางและสถิติในการหาเลข สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ก่อนไปรับชมแนวทางนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดสูตรใหม่ๆ เลขเด็ดก่อนใคร ขอบคุณครับสวัสดีครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ สวัสดีครับ คนทุกท่านที่ติดตามช่องศูนย์เจ็ดแปดเก้า คลิปนี้อยู่กันที่สี่เลขอมตะนะครับ เป็นบนเท่านั้นนะครับ มาเฉพาะบนนะครับ ก็จะมีหลักร้อย สิบบน แล้วก็หน่วยบน เมื่อก่อนที่ให้ไว้หลุดนะครับ ในงวดนี้จะเป็นสูตรใหม่สูตรนี้นะครับ จากสถิติย้อนหลังก็เข้าต่อเนื่องมาด้วยกัน ยี่สิบหกงวด สูตรที่เรานำมาแบ่งปันนะครับ หลักร้อยบวกสิบบน บวกสิบบน บวกสิบบน บวกหน่วยล่าง รวมกันนะครับ ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ไปบวกกับเลขคงที่ บวกสอง บวกสาม บวกหนึ่ง ห้าหลักบวกกันนะครับ เลขคงที่อีกสี่ตัวก็จะได้เป็นสี่เลขเรามาดูตัวอย่างกันดีกว่านะครับ สัก สองสาม งวดนะครับ เราจะหาวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันที่ หนึ่ง สิงหาคมนะครับ เป็นตัวตั้ง รางวัลที่ หนึ่ง แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด ห้า สอง เลขท้าย สอง ตัว ห้า ศูนย์ แปด บวก ห้า บวก ห้า บวก ห้า บวก ศูนย์แปดบวกห้าได้ สิบสาม นะครับ ห้าบวกห้าได้ สิบ สิบสาม บวก สิบ ได้ ยี่สิบสาม ก็ใช้เลขสามต่อนะครับ นำสามไปบวกกับเลขคงที่ สามบวกสองคงที่ได้ห้า ตัวแรกเป็นเลขห้านะครับ ห้า บวกกับสามคงที่ได้แปด แปด บวกหนึ่งคงที่ได้เก้า แล้วก็เก้านะครับบวกกับหนึ่งคงที่ได้สิบก็ใช้เลขศูนย์ หมวดนี้สีเลขก็จะเป็น ห้า แปด เก้า ศูนย์ สิบหกสิงหาคมนะครับไปดูผลกัน ตอนที่หนึ่งนะครับ เก้า เก้า สี่ แปด หก ห้า เลขท้ายสองตัวหกสาม บนนะครับเท่านั้นหลักร้อยเลขแปดนะครับสิบบนเลขหกแล้วก็ หน่วยบนเลขห้านะครับ ที่เข้ามาก็จะมีตัวแรกเป็นเลขห้านะครับเข้า อีกหนึ่งตัวเป็นเลขแปดนะครับเลขแปดเข้ามาเป็นหลักร้อย วันนี้ก็เข้าด้วยกันสองเลขสองหลักนะครับ ตัวอย่างงวดต่อไปนะครับเรามาหาวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ใช้ผลวันที่สิบหกสิงหานะครับเป็นตัวตั้ง วันที่หนึ่งนะครับ เก้า เก้า สี่ แปด หก ห้า เลขท้ายสองตัวหกสาม แปด บวกหกบวกหกบวกหก บวกสาม แปดบวกหก สิบสี่นะครับสิบสี่บวกหก ยี่สิบ ยี่สิบบวกหก ยี่สิบหก บวกกับสามนะยี่สิบเก้านะครับก็ใช้เลขเก้า นำเก้าไปบวกกับเลขคงที่ เก้าบวกสองคงที่ได้สิบเอ็ดนะครับใช้เลขหนึ่ง หนึ่งบวกสามคงที่ได้สี่ สี่บวกหนึ่งคงที่ได้ห้า ห้าบวกหนึ่งคงที่ได้หก ก็จะเป็นสี่เลขนี้นะครับหนึ่ง สี่ ห้า ไปดูผลกันนะครับวันที่หนึ่งกันยายน รางวัลที่หนึ่ง ห้าศูนย์หกสามห้าหกเลขท้ายสองตัวสามหนึ่ง หลักร้อยเลขสามนะครับ สิบบนเลขห้าแล้วก็หน่วยบนเลข เข้ามาก็จะมีเลขห้านะครับ เลขห้าเข้ามาเป็นหลักสิบบน อีกหนึ่งตัวก็เป็นเลขหกนะครับเข้า หมวดนี้เข้าด้วยกันสองเลขมาสองหลักครับ ตัวอย่างงวดต่อไปนะครับเราจะหาวันที่สิบหกกันยายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ใช้ผลวันที่หนึ่งกันยายนนะครับเป็นตัวตั้งแล้ววันที่หนึ่งออกห้าศูนย์หกสามห้าหกเลขท้ายสองตัวสามหนึ่ง สามบวกห้าบวกห้าบวกห้า บวกหนึ่ง ห้าบวกห้าได้สิบ สิบบวกห้าเป็นสิบห้า สิบห้าบวกสาม สิบแปดบวกหนึ่งได้สิบเก้านะครับขอใช้เลขเก้า เก้าบวกสองคงที่ได้สิบเอ็ดก็ใช้เลขหนึ่ง หนึ่งบวกสามคงที่ได้สี่ สี่บวกหนึ่งคงที่ได้ห้า แล้วก็ห้านะครับบวกกับหนึ่งคงที่ได้หก หนึ่งสี่ห้า ดูผลกันครับสิบหกกันยายน รางวัลที่หนึ่งนะครับศูนย์เจ็ดสี่หกสี่หกเลขท้ายสองตัวห้าแปด วันนี้เข้ามาก็เป็น เลขสี่นะครับ เลขสี่เข้าสิบบนนะครับ แล้วก็เลขหกนะครับเลขหกมาสองหลักนะครับ นี้ด้วยนะครับหลักร้อยนะครับ หลักร้อยกับหน่วย งวดนี้ก็เข้าด้วยกันสองเลขมา ถึงสามหลักนะครับสองเลข มีเบิ้ลมีหามนะครับงวด ถูกต้องนะครับ มาดูสถิติกันนะครับ สิบหก ยี่สิบหกงวดนะครับที่เข้ามาสูตรนี้ งวดไหนที่ไม่ได้ทำเป็นตัวอย่างนะครับสามารถดูจากตรงนี้ได้นะครับ สถิติงวดที่หนึ่งถึงสิบ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ แล้วก็ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบหกนะครับหมดล่าสุดก็เข้าครบเลยนะครับ ทั้งสามหลัก เรามาหาวันที่หนึ่งตุลาคมกันเลยนะครับใช้ผลวันที่สิบหกกันยายนเป็นตัวตั้ง วันที่หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สี่ หก สี่ หก เลขท้ายสองตัวห้าแปด หก บวกสี่บวกสี่บวกสี่ บวกแปด หกบวกสี่ได้สิบนะครับสิบบวกสี่สิบสี่ สิบสี่บวกสี่สิบแปดสิบแปดบวกแปด ยี่สิบหก ก็ใช้เลขหกนะครับ หกบวกกับสองคงที่ได้แปด มาแล้วนะครับตัวแรกนะครับเลขแปด แปด บวกสามคงที่ได้สิบเอ็ดนะครับก็ใช้เลข หนึ่ง นำไปบวกกับหนึ่งคงที่ได้สอง แล้วก็สองนะครับนำไปบวกกับหนึ่งคงที่ได้สาม หนึ่งตุลาคมนะครับก็จะเป็นสี่เลขนี้ สรุปนะครับสี่เลขอมตะ บนเท่านั้นนะครับหลักร้อยสิบบนหน่วยบน ของวันที่หนึ่งตุลาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด แปด หนึ่ง สอง สาม ก็ฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นสูตรใหม่นะครับอย่างที่บอกไปนะครับงวดก่อนให้ไว้ตัวนั้นหลุดนะครับ พอมาหากันใหม่นะครับในงวดนี้ ทุกสูตรก็เป็นสูตรจากการคำนวณนะครับมีถูกมีผิดมีเข้ามีหลุด ใครชอบสูตรจากการคำนวณติดตามช่องเราไว้ได้อยากได้สูตรไหนคอมเมนต์กันไว้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ